ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าตลาดอสังหามันคือเขาวงกตขนาดใหญ่ แล้วชีสก็คือทุกอย่างที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นกำไรโครงการปังๆ หรือลูกค้าที่กำเงินรอซื้อ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าวันหนึ่งเราเดินไปถึงที่เดิม ที่ที่เคยมีชีสอยู่เต็มไปหมด แล้วพบว่ามันว่างเปล่า หายไปหมดเลย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่านะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่หลาย ๆ คนในวงการกำลังเจอกันอยู่ ตอนนี้เลย สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะหยิบเอาบทเรียนสุดคลาสสิกเลยนะครับ จากหนังสือใครเอาเนยแข็งของฉันไป มาลองถอดรหัสกันดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์บ้านเรา แล้วจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอดนะครับ แต่มันคือการจะหาโอกาสใหม่ๆให้เจอก่อนคนอื่นด้วย และนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าชีสของเรามันหายไปไหน มีบทเรียนอะไรจากตัวละครทั้ง 4 บ้าง แล้วในวงการอสังหาเนี่ยใครเป็นใครกันแน่ ก่อนจะไปดู 5 บทเรียนเพื่อความอยู่รอดและก้าวต่อไปที่เราต้องทำเอาล่ะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย คือก่อนอื่นเลยนะ เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อนครับ ว่าชีสก้อนเดิมที่เราเคยกิน มันไม่มีอยู่อีกแล้วจริง ๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องราวกันแบบเร็วๆนะครับ จะได้เห็นภาพตรงกันว่าปัญหาที่เรากำลังเจอมันคืออะไร แล้วไอ้คำว่าชีสเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในโลกของธุรกิจอสังหาของเรานะครับชีสก็คือสูตรสำเร็จเดิมๆที่เคย work มาตลอดไงครับ มันคือทำเลทองที่แบบไม่ต้องทำอะไรมากก็ขายได้ สินเชื่อธนาคารที่ขอปุ๊บอนุมัติปั๊บ กลุ่มลูกค้าที่เราเดาทางได้ถูกตลอด พูดง่ายๆมันคือทุกอย่างที่เป็นรากฐานของธุรกิจที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วถ้าสูตรสำเร็จเดิมๆมันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เราจะทำยังไงกันต่อดีคำตอบของคำถามนี้นะครับ มันซ่อนอยู่ในปฏิกิริยาของตัวละครทั้ง 4 ตัวนี่แหละ ซึ่งแต่ละตัวนี่ก็แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย มาดูกันครับว่ามีใครบ้างในเขาวงกตนี้ เริ่มจากหนู 2 ตัวก่อนเลย ตัวแรกคือสนีฟเจ้านี่จมูกไวมาก ได้กลิ่นการเปลี่ยนแปลงมาแต่ไกลเลย ส่วนอีกตัวคือสเกอรี่ พอรู้ว่าอะไรเปลี่ยนปุ๊บนะ พุ่งออกไปทันทีเลยไม่รอช้า ต่อมาเป็นมนุษย์แคระสองคนครับ คนแรกคือเฮม คนนี้จะออกแนวหัวรั้นหน่อย เอาแต่โวยวาย ปฏิเสธความจริง แล้วก็นั่งรอ รอให้ชีสกลับมาเหมือนเดิม และสุดท้ายคือฮอครับ ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ในที่สุดก็คิดได้ว่า เฮ้ยไม่ได้การละ ต้องปรับตัวแล้ว แล้วก็ตัดสินใจออกไปหาชีสก้อนใหม่ เอาล่ะครับ พอเห็นภาพตัวละครกันแล้วนะ ทีนี้เราดึงเรื่องราวออกจากนิทาน แล้วโยนมันเข้ามาสู่โลกความจริงของวงการอสังหาบ้านเรากันเลยดีกว่า มาดูกันครับว่าชีสของเราตอนนี้มันถูกย้ายไปไหน แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว ทำเลที่เคยเป็นทำเลทอง ตอนนี้กลับเงียบกริบ กลยุทธ์ตั้งราคาแบบเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลมาตลอด ตอนนี้ไม่มีใครยอมรับแล้ว ตลาดกลายเป็นของผู้ซื้อแบบเต็มตัวเลยครับ เขามีอำนาจต่อรองสูงมาก แถมความต้องการของคนรุ่นใหม่ก็เปลี่ยนไปหมด บางคนอยากได้ห้องเล็กลง บางคนอยากเช่ามากกว่าซื้อ ตัดภาพไปที่คู่แข่ง โอ้โห เขาใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลแซงหน้าเราไปแล้ว เจ้าของที่ดินก็ต่อรองหนักขึ้นทุกวัน และที่เจ็บที่สุด ธนาคารก็ปล่อยสินเชื่อยากขึ้นมาก ทั้งหมดนี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยว่าชีสของเรามันถูกย้ายไปแล้วจริง ๆ และนี่อาจจะเป็นความจริงที่ฟังแล้วเจ็บนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเห็นสัญญาณทั้งหมดเมื่อกี้ แล้วกลยุทธ์ของเรายังเป็นแค่ เดี๋ยวก่อนรอดูก่อน หรือก็ทำแบบเดิมนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว นั่นแปลว่าเรากำลังกลายเป็น Hem ครับ เรากำลังนั่งรอชีสในที่ที่มันไม่มีชีสอีกต่อไปแล้ว และก็หวังลมๆแล้งๆว่าเดี๋ยวมันก็กลับมา ซึ่งนี่แหละครับ คือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในตลาดตอนนี้เลย มาถึงตรงนี้ได้เวลาหันกลับมามองตัวเองแล้วล่ะครับ เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ถ้าเอาตัวละครสี่ตัวนี้ มาเทียบกับคนในวงการอสังหาบ้านเราจริง ๆ ใครจะเป็นใครกันบ้าง และคำถามสำคัญก็คือ ตัวเราเองล่ะ เป็นใครในเขาวงกตแห่งนี้ ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ Sniff ก็คือ Developer ที่ใช้ Data นำทาง มองเห็นเทรนด์ใหม่ๆ ก่อนคนอื่น Scurry ก็เปรียบเหมือนนายหน้าที่ไวมาก เห็นช่องทางใหม่ๆ อย่างไลฟ์สดก็กระโดดเข้าไปทำทันที ส่วน Hawk ก็คือคนที่ปรับตัวได้ดี อาจจะเป็น Developer ที่รอบคอบหน่อย เริ่มเก็บข้อมูลใหม่ๆ ทดลองโปรเจกต์แบบใหม่ๆ ดู แล้ว Hem ล่ะ Hem ก็คือคนที่ไม่ยอมเปลี่ยน ที่ยังพูดคำเดิมๆว่า ก็ที่ผ่านมามันก็ทำแบบนี้สำเร็จมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น Developer นายหน้าหรือเจ้าของที่ดิน ลองถามใจตัวเองดูครับว่า พฤติกรรมของเราในช่วงปีที่ผ่านมา มันเอนเอียงไปทางตัวละครตัวไหนมากที่สุด บทสรุปมันอาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่มันก็ตรงไปตรงมามากๆ กลุ่มที่จะรอดแล้วก็เติบโตต่อไปได้ก็คือ Sniff Scurry แล้วก็ Hop คือกลุ่มที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลง ลงมือทำทันที และเรียนรู้ที่จะปรับตัว ส่วนกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดก็คือ Hem คนที่ปล่อยให้ความกลัว และความยึดติดกับอดีต แช่แข็งตัวเองไว้กับที่ โอเค ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราไม่อยากเป็น Hem แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ นี่คือ 5 บทเรียนสำคัญครับ ที่จะเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ให้เราออกไปตามหาชีสก้อนใหม่ในตลาดที่เปลี่ยนไปแล้ว มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกเลย ยอมรับความจริงให้ได้ก่อนครับว่า ตลาดมันไม่ได้แค่ชะลอตัว แต่มันเปลี่ยนไปแล้ว ทั้งโครงสร้างเลย ข้อ 2 เลิกคิดถึงยุคทองในอดีตได้แล้วครับ มันไม่กลับมาแล้วชีสก้อนนั้นมันหมดไปแล้วจริงๆ ข้อ 3 ต้องเริ่มขยับตัวครับ แม้ว่าจะกลัวก็ตาม ลองทดสอบดูทำเลใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆ หรือราคาใหม่ๆ ในสเกลเล็กๆ ก่อนก็ได้ ข้อ 4 ครับ ต้องดมกลิ่นชีสให้บ่อยขึ้น ซึ่งก็คือการอัปเดตข้อมูลตลาดทั้งราคาที่ดิน คู่แข่ง Demand ต้องทำทุกเดือนไม่ใช่ปีละครั้ง และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ ต้องตัดสินใจด้วยข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกหรือความเคยชิน ยุคนี้ต้องคิดเร็ว ปรับตัวเร็ว และเชื่อในข้อมูลครับ โอเค เรารู้บทเรียน 5 ข้อแล้ว แต่การรู้กับการลงมือทำจริง ๆ เนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ มันต้องอาศัยการปรับวิธีคิดครั้งใหญ่เลย ทีนี้เรามาดูกันที่ก้าวต่อไปครับ ว่าเราจะข้ามจากจุดที่แค่รู้ ไปสู่จุดที่ลงมือทำได้ยังไง และนี่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ตลาดที่เปลี่ยนไป หรือคู่แข่งที่เก่งขึ้น แต่มันคือตัวเราเองนี่แหละ ที่ยังใช้ข้อมูลเก่ามาตัดสินใจเรื่องของวันนี้ การใช้แผนที่เก่ามาเดินทางในโลกใบใหม่ ยังไงก็หลงทางครับ ดังนั้นวิธีคิดของเราเองนี่แหละสำคัญที่สุด อยากให้ลองคิดตามประโยคนี้ดูดีๆนะครับว่า ในยุคนี้การมีคนที่ดมกลิ่นการเปลี่ยนแปลงได้ก่อน หรือมี sniff อยู่ในทีมเนี่ยมันสำคัญกว่าการมีเงินทุนเยอะๆซะอีก เพราะความเร็ว ความคล่องตัว และการมองเห็นอนาคตก่อนคนอื่น มันได้กลายเป็นความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในการแข่งขันไปแล้วครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะขอทิ้งคำถามนี้เอาไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ชีสก้อนใหม่ของเรา มันอยู่ที่ไหนกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราจะเริ่มออกตามหามัน ให้เจอก่อนคนอื่น ได้อย่างไร เพราะการแข่งขันครั้งใหม่นี้ มันได้เริ่มขึ้นแล้ว และในเขาวงกตแห่งใหม่นี้ คนที่เจอก่อนก็คือผู้ชนะครับ